สามรอบไหมเนี่ย เจอสาม เอ้าถ้าเฮียกูลืมไปทำไมกูไม่เปิดแบบไอ้นั่นวะโอ้ ลืม เดี๋ยวไปยัง
โอ้ยมาแล้ว
เอาเอ็มกูคืนมา สัตว์
พี่พูดผิดพี่เอาโดมาให้กู
โอ้ มึงเปิดไป300,000กว่าบาทอ่ะ
<laughs> พี่อย่าโอ้ดิพี่โอ้แล้วมันท้อนะพี่
ไอ้เฮียมึงเปิดไป300,000นะเป๊ป มึงเปิดไป300,000ด้วย
ไอ้หน้าฟังอยู่ก็จะให้ใบนี้เลย จบ
ไอ้เฮีย ยูที กาเลตเบล
เอเบล
ไม่มี
ไม่ใช่ด้วยลีกยูไนเต็ดใครวะ ดีเจมแดนเจม เด็กน้อยของแมนยูในวันนั้นแดนเจม ถูกไหม
โอ้
เฮีย
จบแล้วไอ้เหี้ย
ปูปู
พ่อมึงอะนะใบเนี้ย โอ้โห
โอ้โห
โอ้โหการเทียสุดด้วยไอ้สัตว์ ใช่ป่าวะ
ใช่พี่ปีเยอะสุด
เอ้ยท็อปไอ้นี่ร้อยนะ
ใช่อันนี้แหละการเทียบสุดอีกปีหนึ่งมันจะมีอีกใบหนึ่งจะมีแค่3-4 ปี3 ปี
ฮะ เบนเซม่า เอ้ยเหี้ยเกมหมา ไอ้สัตว์ อะไรเท่าไหร่เนี่ยเหี้ยช่างแม่งแล้วกันไอ้สัตว์
เฮ้ยพี่
ช่างหัวพ่อมึงอะ
หัวแถวนะผมบอกมาก่อนนะถ้าติดก็บ้านะ
แต่เบนเซม่ากูมันล็อกอยู่อะเดตัวหนึ่งอะ ต้องรอชั่วโมงหนึ่งอะ
รอไหมหรือพี่หรือเอาเลย
เอาเลยเสียเวลา เงินกูหมดละ ไม่ใช้อะช่างแม่งกัน เขียดรอ รอทำควยอะไรไร้สาระคนอย่างกูไม่มีคำว่ารออะไอ้เหี้ย
ตีเหล็กต้องตีตอนไหนทุกคน
ตีตอนร้อนๆอ่ะ ต้องตีตอนร้อนๆอ่ะ ไปสัตว์
เฮียกูยกมือพนมมือแล้วเฮียตอนเนี้ย แต่ทุกครั้งที่เปิดกิจเกลือมักจะให้อะไรดีๆมาเสมอ
ว่าแตก ว่าแตก ว่าอย่างก็แตก
ครั้งเดียวผมเนี่ยนี่เป็นครั้งเดียวในชีวิตที่ผมจะเห็นตังค์จากพี่ผมว่าติด
1,000,000% เลย ไม่อะกูว่าแตก
นี่เป็นครั้งเดียวในชีวิตของผมที่ผมจะเห็นตังค์จากพี่
กูว่าแตกอ่ะ โอ้โหดำปื้ดเลยอ่ะ เป๊ปมึงเห็นอะไรวะ คือภาพมันไม่มาเลยอ่ะ อุ้ย อุ้ย แตก
แตกปะไม่ควัน
แตกแตกไม่มีควันมา เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยบอกฮะ เว้ย เอ็มกูหมด
เลิก
ไอ้เหี้ย
เลิกใหม่ไม่มา โอ้ย
อ่ะกูให้ฟรีเลยใครจะเอาไอ้เหี้ยไม่มีอ่ะกูขายต่ำไม่ด้วย หมด ตูดสูตรเฮีย หมดละ หมดไป เมื่อกี้นี้ตัวละ15 ล้าน ตัวละ15เท่าไหร่วะไอ้เป๊ป
ห้าตัวใช่ไหมพี่
เออ
ก็75
75
นะพี่ถ้า15ห้าตัวก็75
โอ้ดูบวก9เลย70โดนไปอีก20,000ตีไปเลยอะ30,000 สองคลิกอะ เละยับตุ้มเป๊ะ ถ้าติดมาก็บ้าอยู่นะจะขายใครอะ
โอ้โหพี่ ถ้ามันมีผมว่ามีคนซื้อ จริง พี่ชายครับพี่เอสชวนเล่น Random Farm TD เดิมพัน20 ล้านล้านครับพี่ โอเค ได้พี่
หวยเอ็มหมดเลยเฮียจะเก็บเงินซื้อโดสักหน่อยศาสตร์ หมดตูดเลยว่ะแชท โอ้หมดตูดเลยว่ะ
พี่บินไปไหนเลยพี่วันนี้
ไม่รู้อะ ไอ้เฮียช็อตบ้าแม่งไม่น่าเกิดขึ้นกับตัวกูนะเอาจริงๆนะ
มันไหลอะดิพี่
หัวร้อนเพราะโดไอ้เฮียบอลไง โอ้มึงตีร้อยไหมกูอ่ะโอ้โหมันสู้ร้อยกูไม่ได้แล้วบวกเก้าอ่ะ ร้อยอ่ะดูดิ โอ้มันสู้ไม่ได้แล้ว นิสัยก็เหมือนกัน ดูดิสู้ไม่ได้ บวกเก้าเจอบวกเก้าไปแดกขาดแล้วตอนนี้ร้อยไม่มีปีไหนที่ผมต้องเปลี่ยนแล้ว
ร้อยนี่สุดแล้วแหละ
หมดตูดเลยว่ะกูสาเก็บเงินวันนี้โดนไปเท่าไหร่วะ200ได้ปะ
200อะพี่ประมาณนั้น
อ่ะตีไป 200 200 ล้านล้าน200คูณ140โอ้พ่อมึงอ่ะ28,000 เย็ด
ร้อยได้อะ อย่าไปมองอย่างนั้นดิ
แม่ เฮีย
อย่าไปมองอย่างนั้นดิ
ไอ้สัตว์ตีไปเลย300เพราะเป็นเซม่าด้วยตัวหนึ่งโอ้เย็ดมา
นี่พี่วินมาละ
ครับ
กูโดนไป200 ล้านล้านได้วิน
ทำอะไรมา
ตีบวกไง ตีโด UC CU บวก8
ที่ไม่เรียกผมที่เป็นทีมงานมาอยู่อ่ะ
แล้วก็ตีเบนเซม่าบวก
ไม่ทันไอ้ช็อตมันไหลดิพี่วิน
ฮะ
8ได้เบนเซม่าบวก8มาแล้วก็ตีแม่งเลยแตกคาตีน
เบเซม่า LD
ก็จะสองตัวก็น่าจะ200บวกบวกวะ
ก็200ไงเอ็มหายแล้วนะว่าจะหาซื้อโดสักหน่อย เก็บไว้ก่อนเอ็มอะเอ็มแม่งไม่ค่อยอยู่กับตัวเดี๋ยวเวลามีเอ็มอะมันชอบหายอะ
เอ็ม อยู่ตัวไม่ได้หรอกพี่ บอกให้ไปดักไว้ดักโดไว้ก็จบแล้ว ดักไว้เอาดึงออกมาอยู่ดีป่ะ
เมื่อกี้กูก็ดักแบ็คแฮมมาแล้วกูก็ดึงออกมา
ก็ดึงออกมา
ดักเคียอะไรวะเนี่ย ดักอะไรเดี๋ยว
จากซีดา
กาต้ามั้ย
จีดานมีคิวอะเด้ โอ้เอ็มไม่พอด้วยไอ้เหี้ย
ตามไว้ก่อน ดักตามไว้ก่อน
อะไรนะ
ดักดักก็ดักตามไว้ก่อนนะ
ดักตามไว้ก่อนเหรอ อ่ะ
ใช่ใช่ใช่
ถ้ามันไม่เหลือเอ็ม โอ้เซ็ง มันมีล็อกเอ็มนะล็อกไงอ่ะ
มีด้วยเหรอ
มีด้วยเหรอ
มันน่าจัดแล้วว่าน่าจะมี
อ๋อ
อ๋อ
น่าจะไม่มี
เกมหนึ่งได้วะลอยเซิร์กมา
เตอกำลังมา
ห่วยหัวร้อนเลยไอ้เฮีย โอ้
พี่บวกแปดแล้วพี่ไม่เลือกทีมงานน่ะเห็นไหม
เออเดี๋ยวเฮีย
ช็อตไหลดิพี่วินมันไวมากทุกอย่างมันเกิดขึ้นไวมากพี่
พี่ต้องเลือกทีมงานใจไม่แบบผมเข้ามาก่อน
ไวอะเดี๋ยวไวจัดอะเดี๋ย
ทุกอย่างมันเกิดขึ้นไวมาก
ตื่นขึ้นไวมากเลยเหรอแบบไม่มีการอะไรเลยเหรอ
ใช่
ได้หัวร้อนเนี่ย
โค้งไปเลยอะ
หัวร้อนเนี่ยไอ้เฮียช็อตแบบว่าแบบ เซ็งอะ ไม่มีอารมณ์เลยไอ้เฮีย แล้วส่วนเขาจะเอาวะเนี่ย
ยังไม่ตอบเลยไม่รู้ว่าไปไหนไม่รู้ยังไง เขาก็อยากได้อยู่เขาอะน่าจะเอาแต่อาจจะแบบว่า
จาระบี้อะนะ
เออ ใช่
ได้เอ็มปั๊บยังไงได้เอ็มปั๊บ
ปั๊บก็ถามเลยถามพร้อมกันนี่แหละถามพร้อมกันนะวิ่ง
ถามใครนะ
ถามก็ว่าไง
เขาว่าไง
อ่ะก็ผมถามทิ้งไว้แล้วเขายังไม่ตอบไงเขายังไม่อ่านเลย
อ๋อ
ถามไว้สองอย่างอะ
เทรดอะเหรอ
ก็เทรดไงเขาบอกว่าเทรดด้วยเทรดก็ได้ไม่ต้องเสียตังค์กันส่วนมากคนขับก็เทรดกันนี่แหละ
เออ
แบบซื้อจริงจังหรอก ตอนนี้ก็ย้ายทีมมาละตอนนี้จากทีมน้องผมไปอยู่กับทีมที่พี่บอกว่าเป็นอันดับหนึ่ง
ทีมอะไรวะ
เขามีโดซิวามิซาร่า แบบเป็นเงินนอกอันดับหนึ่งของผับอะ
อ๋อออกขับไปแล้วเหรอ
เขายืมไปหอบอกอยากจะซื้อ
ยืมอะไรไป
ตอนเล็กบวกกัน
ตอนเลสบวกเก้า
แต่
ของใคร
ของผมอ่ะ
เอามึงมีเหรอ
อ่ะก็ไอตัวนั้นแหละไอตัววันนั้นที่พี่ไปดูไอยูซีบวกเก้าอ่ะ
มีตัวหนึ่งวันนั่นไง
อ๋อยูทีบวกเก้าตอเลส
เออ
เขามีโด้ด้วยเหรอ
แค่ขับเรามีสามคนไม่มีอ่ะ
มีใครแบ่งขายปะ
เพราะแบ่งขายเท่าไหร่อ่ะไอคนที่ได้เพิ่งได้ไปอ่ะไม่ขายแน่ๆ48,000อ่ะ
อืม
แล้วไอ้ขนาดตัวที่เพิ่งปิดไปเมื่อวานยัง48,000เลยพี่ซื้อเท่าไหร่อ่ะ
200,000
อ่า
เอาตังค์ซื้อซียูดีกว่า200,000อ่ะ
<laughs>
สู้เซ็นได้เซ็นไม่สู้หรอก200,000อ่ะ
200,000กีบอะ
<laughs>